Kick.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ นี่นะครับไม่ใช่ของกินแต่มันคือเซรั่มครับ ครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋CHANNAL นะครับ นี่ก็ 7 วันแล้วนะครับที่จ๊ะเอ๋ใช้นะครับ เซรั่มมัทนานะครับ ใช้มา ดูทีครับ ดูความกระจ่างใส ก็ วัย 47 ปีนะ อีก 2-3 ปีก็จะ 50 แล้วนะครับ นี่ครับ เราอย่าไปยอมแพ้นะครับ กับธรรมชาติที่เกิดขึ้น เราต้องดูแลเนาะเพราะว่าอะไร ปกติเนี่ย คนที่รักและดูแลผิวเนี่ยเขาก็จะไปแบบร้อยไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ ไปร้อยไหมไปศัลยกรรมหน้ามันใช้เงินเยอะนะ ก็ประมาณหลักพันขึ้นนะครับผมหลักหมื่นหลักแสนนั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกนะครับเนี่ยครับ ราคาปกตินะครับที่ข้างกล่องนะครับ 790 บาท แต่ว่าเซรั่มมัทนาช่วงนี้ โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นเพียง 290 บาทครับ ดูสิ มันทำให้หน้าของเราเนี่ยมัน โอเคขนาดนี้ จะไม่ใช้ได้อย่างไรจ๊ะเอ๋ต้องนี่นะครับ ต้องบอกว่า ขอบคุณน้องเบญจวรรณหรือน้องใจนั่นเองนะครับ ให้มานะครับให้มา กับพี่เอก็เกรงใจครับ ก็จ่ายตังค์ไปนะคือน้องแบบว่าพี่เอเนี่ยเป็นคนที่ ขายของนะครับ แต่ว่าขายเกี่ยวกับของกินนะครับผมก็ที่บ้านก็ทำของเองนะครับผมทำของเองทำแหนมทำปลาส้มปลาแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับ ไก่แดดเดียวเนื้อแดดเดียวแหนมหมูแหนมเนื้อนะครับปลาส้มปลาร้าสับปลาจ่อมอะไรเยอะแยะนะครับผมทำเองแล้วก็ต้องออกไปขายเองด้วยนะครับ บางครั้งก็ออกไปตลาดนัดเนาะออกไปตั้งแต่บ่าย 2นะครับ แดดร้อนมากนะครับผม แดดร้อนมากแล้วก็ เราก็ มีการวิ่ง Delivery ด้วยนะครับ มีให้เบอร์โทรนามบัตรลูกค้านะครับ เวลาลูกค้าสั่งของหลังๆมาก็ ช่วงประมาณ4 โมงเย็นบ่าย 3อะไรก็ไปวิ่งขายของนะตากแดดตากลมไปเนาะก็เราก็ ทำยังไงเนี่ยดูหน้าตาเราสดใสขึ้น คือ ผมเนี่ยเป็นคนมี คนไทยนะครับ มีเชื้อสายจีนนะครับ ผิวขาวเวลาสูงอายุขึ้นมามันจะเกิดกระนะครับ กระนะ ริ้วรอยนะครับ จากการนอนดึกด้วยนะครับ ต้องมาตอบคอมเมนต์ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เลยทำยังไงเราจะ ทำหน้าใสกระจ่างขึ้นตอนเมื่อก่อนนี้ก็ไม่คิดหรอก เพราะว่าเราขายของเนาะเราขายของน้องเขาก็รักแล้วก็เป็นห่วงนะครับ เป็นน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ ต้องขอบคุณน้องใจมากๆเลยนะเนี่ย น้องเขาหวังดีครับเป็นน้องที่ เคารพนับถือกันนะครับรักเราแบบพี่ชายน้องสาวนะครับเป็นน้องที่น่ารักมากๆเลยบอกว่าเนี่ยอยากให้พี่เอเนี่ยหน้าตาแบบว่าสดใสดูเราขายของอะหน้าตาเราก็ ไปเจอลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าก็จะได้แบบว่าเอ๊ะนะ น่าซื้อนะอย่างน้อยก็พ่อค้าก็หน้าใสเด้งนะพูดคุยนะ เราก็สามารถขายของได้นะครับผมแล้วตอนนี้ก็ครับมันตอบโจทย์ผมไหมตอบโจทย์น้องใจไหมน้องใจบอกว่าพี่เอดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนี่ก็7วันแล้วนะ7วันแล้วครับผม ใช้ยังไงน้องใจก็ตอนที่ให้มานะครับก็คือ ทุกครั้ง หลังล้างหน้านะครับผมแต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย หน้าของเราเนี่ยล้างบ่อยมันก็แห้งเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำงานที่มัน เหงื่อ ไหลใครย้อยจนทั้งวี่ทั้งวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ ไม่จำเป็นที่ต้องไปล้างบ่อยๆนะครับผม ล้างแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแค่นั้นนะตอนอาบน้ำนะครับผม ผิวเราก็จะไม่แห้งนะครับใช้ทุกครั้งหลังล้างหน้านะครับก็จะมาดูนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยดูวิธีการใช้นะนี่ผมก็ไปล้างหน้านะครับตื่นนอนมานะครับวันนี้ คลิปที่2นะครับที่ว่าใช้มาได้5วันก็ใช้ตอนเย็นครับแต่วันนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็นี่ครับ บีบดูดขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องไป เสียดายนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เราใช้แบบนี้ครับเต็มๆหลอดไปเลยนะครับ ใช้แบบเต็มๆหลอดไปนะไม่ต้องไปเสียดายน้องใจบอกพี่เอไม่ต้องไปเสียดายนะเพราะว่าถ้าเราไปเสียดายเนี่ย เนื้อเซรั่มมันก็จะไม่ทั่วหน้าเรานะไม่ซึมซับอะไรเงี้ยหนึ่งหลอดเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้แพงนะไปศัลยกรรมหน้าแพงนะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับผม ไปศัลยกรรมหน้านี่มันเห็นไหมหน้าใสเด้งแบบธรรมชาติอ่ะ ผม ไม่ก็แบบนะเราทำงานเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองนะ น้องเขาก็แบบหวังดีกับเราอะไรเงี้ยเนี่ย นี่เราก็เริ่มแบบถ้าใครไปดูแบบคลิปแรกผมก็ยังเก๊ๆกังๆนะครับ อันนี้ก็คลิปที่2แล้วคลิปที่3แล้วเนี่ย อันนี้7วันแล้วนะครับใช้ได้7วันแล้วนะครับ นะ รู้สึกเห็นไหม มันจะน่ามีความเป็นเห็นไหมใส เงาขึ้นไหมฮะ ดูตรงพื้นที่ที่ใช้นะครับ นี่ อันนี้มันก็หน้าผากก็จะใสขึ้นนะครับเห็นไหม ใสขึ้นเพราะว่ามันล้างขึ้นมา <laughs> ครับผมเนี่ย ดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ หมดหลอดแล้วใช้ครั้งละหลอดครับผม เกลี่ยๆให้ทั่วใบหน้านะครับ เมื่อคืนนอนดึกอะตอบ คอมเมนต์ FC พี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับผม <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ น้องใจบอกว่าพี่เอใช้ดีนะพี่เอเป็นเอาไป ขายได้เลยนะครับเนี่ย พี่เอเป็นตัวแทนขายได้เลยนะครับ สนใจก็ตอนนี้เจ๊เอก็เนี่ยครับทั้งใช้แล้วก็จะเป็นตัวแทนขายด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็บอกข่าวดีเลยนะครับบางท่านก็แบบว่ายัง ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับผมทักไลน์ ID เจ๊เอมาได้เลยนะ ครับผม ทักไลน์ ID เจ๊เอมาเลยนะครับ ชื่อไลน์ของเจ๊เอก็จะเป็น ACT นะครับผม แอดไลน์ ID ก็คือ หมายเลข 0850084591 นะครับผม นี่คือID ไลน์ของเจ๊เอนะครับจะเป็นรูปของจ๊ะเอ๋นะครับ แล้วก็ชื่อ ไลน์ก็คือ ACT นะครับผมนี่ครับ สนใจทักแชทเข้ามานะครับถ้าซื้อมากๆก็จะมีส่วนลดนะครับและที่สำคัญช่วงนี้มันเป็นโปรโมชั่นครับควรที่จะสต็อกไว้เลยนะเป็นสต็อกไว้เลยเพราะว่าราคาปกติข้างกล่องเนี่ยมัน ราคาที่790 บาทนะครับผม790 บาทช่วงนี้โปรโมชั่นครับผม ขวดหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนเลยครับดูที่ผมใช้มา7วันแล้วยังไม่ยุบเท่าไหร่เห็นไหม นี่ครับเห็นนะเห็นเนื้อเซรั่มไหมครับ สารสกัดจากธรรมชาตินะครับผม19ชนิดเลยนะครับที่อยู่ในนี้นะครับผม ครับอย่าลืมนะครับสนใจก็ทักไลน์มาเนาะตอนนี้จะเจ๋ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับเป็น ตัวแทนขายนะครับผม ตอนแรกก็เนี่ยครับน้องก็ให้มาใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยครับ ขอบคุณที่มารับชมจ๊ะเอ๋CHANNAL จนจบคลิปนะครับผม ครับคือเขาเยี่ยมมากๆ รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยครับ นี่ครับ ถูกใจครับ ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับทุกคน ครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม 7 วันแล้วนะครับผม ถ้าเดือนหนึ่งมันจะขนาดไหนล่ะครับผม ดูสิครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ
Kick.